คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉินนะครับ 45 นาที ก่อนอื่นนะครับพาไปสรุปผลงานคู่ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็คู่ระหว่างอาแซกอักมานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของดันดียูไนเต็ด ก็ผลปรากฏว่าคู่นี้นะครับครึ่งเวลาแรก ยิงกันถึง 5 ประตูนะครับก็เริ่มนาทียิงนาทีที่ 22 31 36 41 44 ตามลำดับนะครับก็ยิงในราคาครึ่งควบลูกน้ำล้นๆนะครับ ก็สามารถทำกำไรให้กับสมาชิกในกลุ่ม VIP ของเราไปได้นะครับก็สรุปนะครับอาเซกอักมาเข้ารอบนะครับชนะไป 7-0 นะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับเป็นกลุ่มฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์นะครับทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับลงแข่งขันเวลา 01:30 น.นะครับเป็นการพบกันระหว่างไฟบวกนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ก็เกมนี้เป็นนัดที่ 2 ของทั้งคู่นะครับก็นัดแรก เจ้าบ้านไฟบวกนะครับก็ชนะมานะครับก็ยิง 4 ลูกมี 3 แต้ม อยู่อันดับที่ 2 ของตารางส่วนดอร์ทมุนด์นะครับก็ชนะมาเหมือนกันนะครับก็ยิงได้ 1 ลูก ได้ 3 แต้มนะครับอยู่อันดับที่ 7 ของตาราง สถิตินะครับ 10 ครั้งหลังสุดก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 การันตีการมี 2 ประตูไปถึง 80% นะครับพร้อมทั้งการันตีการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 8 จาก 10 เกมหลังสุดด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูราคาแฮนดิแคปวันนี้นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนดอร์ทมุนด์นะครับเป็นฝ่ายต่อ 0.25 นะครับหรือว่าปปจ่ายน้ำ 0.92 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.98 ให้ทีมเยือนนะครับก็ปลบ10นะครับ สูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่ 3 ลูกจ่ายน้ำ 0.97 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.93 ให้ฝั่งต่ำปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาก็ยังคงอยู่ที่ 3 ลูกเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับ ราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 2.88 พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 3.60 พูทีมเยือนชนะจ่าย 2.30 นะครับ ก็ปัจจุบันราคาพูได้มีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จ่าย 2.90 พูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นนะครับจ่าย 3.75 พูทีมเยือนชนะปรับลดลงนะครับ จ่าย 2.25 นะครับ ก็จากเรทราคานี้นะครับ จะเห็นได้ว่าราคาพูเสมอเต็มเวลานะครับ จ่าย 3.75 ก็จ่ายมากกว่าพูของ เจ้าบ้านและทีมเยือนนะครับ ก็คู่นี้เจ้ามือมั่นใจว่าจะไม่จบ หรือว่ามีโอกาสจบด้วยการเสมอกันน้อยนั่นเองนะครับ ก็จากเรทราคานี้ผมจะให้ทัศนะว่าราคาผู้ชนะของหน้าบอลต่อจ่าย 2.25 ของบอลที่ต่อ 0.25 หรือว่าปปนะครับ ก็ยังไม่ได้การันตีนะครับ ว่าหน้าบอลต่อจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับ ก็คู่นี้ลุ้นประตูได้ทั้ง2หน้านะครับ ทั้ง 2 ฝั่ง ก็ VIP วันนี้นะครับ ไปสกอร์สูงครึ่งแรกไฟบวกนะครับ ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับ เป็นกลุ่มฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการนะครับให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทนะครับ ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก VIP ทุกท่าน โชคดี ขอบคุณครับ